เก้า ขณะที่ผมยังรับราชการตำรวจ และทำหน้าที่เป็นนายตำรวจประจำตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อาจารย์ดำรงลัทธพิพัฒน์ ในยุคสมัยนั้นได้มีมวลชนจัดตั้ง เดินขบวนจากลานพระรูปไปล้อมทำเนียบรัฐบาล ขึงผ้าตลอด ความกว้างของถนนพิษณุโลก ข้อความเขียนไว้ว่ากำจัดรัฐมนตรีคอมมิวนิสต์ ชวนดำรงสุรินทร์ ผมทราบดีว่ารัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสามท่าน ไม่มีพฤติกรรมเป็นคอมมิวนิสต์ แต่ฝูงชนที่ได้รับการจัดตั้งและปลูกปั่น ปลุกระดม ต่อเนื่องกันมาหลายวัน จนเชื่อว่ารัฐมนตรีพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสามท่านนั้นเป็นคอมมิวนิสต์ เสียงกู่ก้องร้องตะโกนอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันก็หึมไปหมด นั่นแหละครับที่ทำให้ผมตัดสินใจพารัฐมนตรีสามคนหนีออกจากทำเนียบรัฐบาล ผมบอกว่าพี่ไปกับผม ผมมีอาวุธประจำกายคือปืนอินแกรมหนึ่งกระบอกที่กรมตำรวจจ่ายให้ ไปปฏิบัติหน้าที่ ผมบอกว่าผมยิงหมดสองแม็กคือสามสิบนัด ถ้ายังไม่สามารถปกป้องพี่ได้เราตายพร้อมกัน พี่น้องครับ เรื่องเหล่านี้ผมไม่เคยหลุดออกจากปากไปบอกใครทั้งสิ้น กระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ห่างจากปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า สิบหกปี พี่ชวนหลีกภัยเป็นคนเอ่ยออกมาเองว่าในชีวิตนักการเมือง ผ่านการต่อสู้แทบเอาชีวิตไม่รอด และที่รอดตายมาก็เพราะรุ่นน้องนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คนหนึ่งที่พา ผมหนีออกมาจากทำเนียบเมื่อเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้า พี่น้องครับ ผมไม่เคยเอ่ยปากขออะไรจากพี่ชวน แม้ว่าผมจะเคยช่วยชีวิต แต่พี่ชวนครับ วันนี้ผมขอเถอะ ขอให้พี่ทวนทบพี่ชวนทบทวนดู เหตุการณ์วันที่สิบเมษายนนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในยุคสมัยที่นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งและเป็นผู้แทนราษฎรเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกับพวกเรา นี่เป็นครั้งแรกในรอบสามสิบกว่าปีที่ผมเดินบนถนนสายนี้แล้วได้พบได้เห็น พี่ชวนครับพี่จะให้อภิสิทธิ์นั่งอยู่บนกองเลือดและทับถมซากศพของพี่น้องเพื่อนร่วมชาติอีกกี่ศพครับพี่ครับ พี่ชวนครับพี่น่าจะเป็นผู้ใหญ่ของแผ่นดินพูดกับอภิสิทธิ์การที่พรรคเพื่อไทยก็ดีมวลชนคนเสื้อแดงก็ดีเรียกร้องให้ยุบสภานั้นเป็นการเรียกร้องที่สมเหตุสมผลที่สุด ผมเองกับเพื่อนสสในพรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าชีวิต หากท่านยุบสภาพวกผมก็ตกงานกลายเป็นอดีตสส เงินเดือนที่ได้รับพร้อมเงินประจำตำแหน่งแสนสี่พันหมดทันที สิทธิพิเศษในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาล ค่าเดินทางถูกตัดทันที แต่พวกผมยอมครับ ยอมเพื่อให้บ้านเมืองเดินต่อไปได้ แล้วการเลือกตั้งทุกครั้งไม่ว่าจะอยู่ครบวาระหรือยุบสภาหรือปฏิวัติ อดีตสสจะแพ้เลือกตั้งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สสพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคนทุกคนมีความเห็นยอมให้รัฐบาลยุบพรรคแม้ตัวเองอาจจะต้องแพ้เลือกตั้งในการเลือกตั้งที่จะมีข่าวต่อไปก็ยอมขออย่างเดียวอย่าให้ชีวิตของคนไทยต้องมาดับสูญไปอีก ดังนั้นผมจึงขอใช้โอกาสนี้ กราบคารวะพี่ชวนด้วยความเคารพด้วยความรัก และคนอย่างผมไม่เคยเนรคุณ ผมตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าผมมายืนอยู่บนถนนการเมืองได้ ได้เป็นสสเพราะคำชี้แนะของพี่ชวน ที่เคยพูดกับผมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ว่าน้องลาออกจากตำรวจไปสมัครสสเถอะ คำพูดของพี่ทำให้ผมยืนอยู่บนเวทีการเมืองได้เป็นสสราชบุรีหกสมัย เป็นสมาชิกวุฒิสภาของจังหวัดราชบุรีที่มาจากการเลือกตั้งครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ทั้งยังได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีโอกาสทำงานสนองพระเดชพระคุณ เจ้านายในพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ ผมถือว่าจุดเริ่มต้นอยู่ที่พี่ชวนหลีกภัย ดังนั้นเมื่อครั้งที่ผมเป็นสสอยู่พรรคเพื่อพรรคชาติไทย ท่านบรรหารมอบหมายให้ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจพี่ชวน ผมจึงได้ขอถอนตัว แล้วก็ได้แจ้งให้ที่ประชุมพรรคชาติไทยทราบว่าที่ผมยืนอยู่บนถนนการเมืองได้เพราะชวนหลีกภัยเป็นผู้ชี้ทางให้ ดังนั้นผมไม่สามารถอภิปรายชวนหลีกภัยได้ นี่คือคุณสมบัติของผมที่ว่าไม่เนรคุณคน แล้วผมเองตั้งแต่อยู่รู้จักกับพี่ชวนมาผมเองไม่เคยเอ่ยปากขออะไรกับพี่ชวนทั้งสิ้น ทั้งทั้งที่ผมมีความชอบธรรมที่จะขออะไรอะไรจากพี่ชวนระหว่างที่พี่ชวนเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยถึงสองครั้งสองหน ผมก็ไม่เคยเอ่ยปากแต่วันนี้พี่ชวนครับผมขอเถอะ ขอให้พี่ชวนเปลี่ยนใจ ผมรู้ว่าพี่คิดอะไรอยู่ ผมรู้ว่าภายในพรรคประชาธิปัตย์มีการแข่งแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรค พี่ชวนต้องการจะหยุดอนาคตของอภิสิทธิ์ใช่ไหม รวมทั้งพี่บัญญัติบรรทัดฐานซึ่งนั่งข้างๆพี่ชวนที่ไปคัดค้านการเสนอแก้รัฐธรรมนูญหรือการตัดสินใจทางการเมืองใดๆพี่ครับ ทั้งพี่ชวนทั้งพี่บัญญัติทั้งสองท่าน ท่านเป็นรุ่นพี่ผมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์สอนให้นักศึกษาหรือ ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้รักประชาชนวันนี้พี่ลืมคำสอนของบูรพาจารย์ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วหรือ ผมทราบว่านายกอภิสิทธิ์ ไม่ไหวแล้ว และตัวนายกอภิสิทธิ์เองก็ไม่ปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่อย่างซากศพที่ไปไหนก็ไม่ได้ต้องนอนเน่าเปื่อยอยู่แต่ในเคหสถานหรือในที่ซ่อนตัว